สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับมาครับอยู่กับเกม Ranger กันเหมือนเดิมนะโอเคครับวันนี้มารีวิวตัวไทโยในร่าง9ดาวนะครับซึ่งไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมสลับ ID มารีวิวใน ID บากินะครับ <laughs> คือผมขึ้น9ดาวแล้วเว้ยสลับ ID หลักของผมอ่ะ คือ แม่งเอ้ยมันสุ่มไม่ได้ทุกคนแม่ง สุ่ม skill ต้าน5ไม่ได้นะสำหรับ ID หลักนะสุดท้าย ID นี้คือผมอัพแล้วผมได้เลยไงต้าน5ผมแบบไอ้เหี้ย What the hell bro โอ้โห โชคชะตาแม่งเล่นตลกกับผมซะเหลือเกินนะ โอเค แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่า ID นี้เนี่ย เกียร์อัปเกรดธาตุก็ยังมีอยู่นะครับ ก็ขาดแค่เรื่องโดนแน่นอนเท่านั้นเองนะ เดี๋ยวเช็คระบบก่อนเลยนะ แม่งมีโดนแน่นอนให้ใช้หรือเปล่าครับ ก็โอ้มี 3 ชิ้นนะ มี fish ธาตุน้ำ อันนี้ธาตุไฟ อันนี้ก็ไฟเหมือนกัน เดี๋ยวช่างมันละกันนะ คือไม่มีธาตุ ไม้เลย <sighs> โอเค ไป ทุกคนก็มารีวิวตัวไทโยในร่าง9ดาวกันดีกว่านะครับ โอเคสำหรับไทโย9ดาวนะ ผมคิดว่าก็ดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเพราะว่าความสามารถด้วยแหละนะครับ ก็ไม่ใช่แค่ความสามารถรวมถึงตัวเขาเอง หรือไม่ก็ความสามารถทักษะของเขาด้วยนะครับ ไม่ใช่มีดีแค่ความสามารถ hyper ต้าน5นะครับ โอเคสำหรับไทโยนะครับ พอไป9ดาวแล้วนะ มีค่าโจมตีกายนะครับ อยู่ที่1.8 ล้านนะ จากแต่ก่อนเท่าไหร่1.7 ล้านหรือ1.6 ล้านนะครับ ก็พลังชีวิตจาก6.2 ล้านก็เป็น6.6 ล้าน ส่วนความเร็วก็179นะครับ โอ้ก็เร็วเหมือนกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เคลื่อนที่ก็เหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิม แล้วก็มีคูดาที่เหมือนเดิมหมดเลยนะครับ ก็เว้นแต่ว่าเรื่องค่าแร่ที่เพิ่มขึ้นนะครับ เป็น 1,590 จุดไม่ใช่90 หน่วยจาก 1,350 หน่วยนะก็เพิ่มขึ้นมา200เท่าไหร่240 ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ cooldown ranger ที่เพิ่มมากขึ้นเป็นเวลาตั้ง7วินาทีนะ โอเค skill หนึ่งก็ทุกอย่างเหมือนเดิมนะ เว้นแต่ว่า9ดาวก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกัน3เวอร์ชันในความสามารถ hyper นะครับ ก็มี คือ ID หลักผมสุ่มได้พีชีพ2นะ ส่วน ID นี้ต้านปฏิบัติการแล้วก็มีต่อต้านการลงเสน่ห์นะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมมาเล่น combo ต้าน5 3ตัวเลยนะ4ตัวดิต้องบอกว่ามีบอสนอกรีดด้วยนะครับบอสนอกรีดไอโยมาซิล แล้วก็ไอรอนนะ ไลออสไม่ใช่ไลออนไอสัตว์ไลออนมาจากไหนเนี่ยไลออส โอเคก็ ประมาณเท่านี้นะครับโอเคเอาละเดี๋ยวไปดู damage กันนิดนึงนะก็ damage ก็คงเหมือนเดิมนะก็ทีเดียวตายเพราะมีอัปเกรดธาตุนะคือไม่ต้องแปลกใจนะ เรื่องปกตินะครับแล้ววันนี้เดี๋ยวไปโชคแบบว่าข้ามรุ่นกันนิดนึงนะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตนะขออนุญาต test ระบบก่อนเลยนะก่อนที่จะไป test กับ หนึ่งดวล1-1กันมาปั๊บไป1ที ปั๊บไป1ทีก็เหมือนเดิมนะครับ อ่ะเปี้ยงก็ให้ก็ตาย5นะ ก็ผมคิดว่าใครๆก็ชอบนะตัวที่แบบว่าออก skill ไล่ skill เร็วแบบนี้นะครับ โอเคแต่ณตอนนี้เนี่ยตัวน้องเขาถ้าแบบว่าไปใส่อัตราการใช้ skill ให้เนี่ยแม่งแทบไม่ออก skill เลยเว้ยโอ้โห เอาล่ะเดี๋ยวไปดวล1-1กันดีกว่านะครับเพราะว่าทั้งเรื่องการโครงการข้ามเรื่องนั้นเรื่องนี้เราก็ทดสอบใน Hyper หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชกในดวล1-1กันดีกว่าว่าพอมันเป็น9ดาวแล้วเนี่ยเวลาชกเป็นยังไงบ้างนะเวลาขึ้นสังเวียน1-1อะไรเดี๋ยวตัวแรกผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะไปดวลกับ ไอ้พวกธาตุ หลายแหล่ไหมก็อยากไปดวลกับธาตุน้ำทั้งหลายแหล่อยู่นะแต่ว่าธาตุน้ำ ทุกๆ ID ผมเนี่ยก็ไม่ได้โหดอะไรมากเลยนะคือไม่มีผมแทบไม่ปั้นธาตุน้ำเป็น9ดาว max เลยด้วยซ้ำนะ ก็มีแค่ธาตุไม้แล้วก็ธาตุไฟนะธาตุน้ำกูนี่เป็นลูกเมียน้อยเลยไอ้ห่า โอเคเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดวลกับตัวชนที่เป็นธาตุไม้กันดีกว่านะครับเดี๋ยว ID หลักผมน่าจะมี ตัวเมเรลดัสแล้วก็ตัวอะไรนะอดัมนะครับ โอเคทุกคนมาสลับตัวรูดี้รูเดียสนะตอนแรกผมก็ลังเลว่าเดี๋ยวผมจะไปดวลกับตัวอะไรดีนะใน ID นี้เดี๋ยวผมก็ตอนแรกก็เท่าที่ว่ามาก็คือตัวเมเรลดัสแล้วก็ตัวอดัมนะผมมองว่าเดี๋ยวมันเก่าไปแล้วนะคือยังไงมันก็น่าจะแพ้อยู่ดีนะผมก็เลยเดี๋ยวลองตัวที่มัน ใหม่ๆมาสักนิดนึงแล้วกันนะโอเคผมหยิบเจอตัวรูดี้รูเดียสแล้วก็มันมีตัว ไมกี้นะครับไมกี้แต่ว่าไมกี้มันก็ยังไม่เป็น9ดาวนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือตัวชิเงโอะนะครับซึ่งตัวชิเงโอะเนี่ยน้อง ก็ยังไม่9ดาวนะอันนี้ผมรู้สึกจะเอายังไงดีนะครับท่านผู้ชมนะ เอาละไปโชกกันเลยดีกว่าสำหรับทายโยะแล้วก็ตัว อะไรนะไอ้เหี้ยกูลืมได้ไงวะ รูเรียส ชิบหายละ มาเปิดมาสีผู้โดนลุกบัฟเขาให้นะ มา เปี้ยงเปี้ยงอุ้ยขึ้นพลาด ขึ้นพลาด โอเคเนี่ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหมึงโดนขีปนาวุธเกือบตายห้าเลยนะแต่ว่าก็ skill น้องมีอัปเกรดธาตุก็ สมคำเลื่องลือเลยนะคือโป้งเดียวตายอ่ะ เนี่ยดูดิ อุตส่าห์ไปธาตุเดียวกันนะแพ้ทางธาตุยังไงก็ชนะอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยมองว่าโอ้แถมเป็นไง skill การต้านห้าของเขาเป็นยังไงบ้างท่านผู้ชมดีไหมแบบดีอ่ะดีจริงๆอ่ะดีเลยอ่ะ ก็ธาตุไม้นะตอนนี้ตัวที่เพิ่มได้ 1,000 หน่วยผมแทบไม่เห็นเลยนะเฮ้ยมี1ตัวเซสนะเซสนะก็เป็น1ตัวที่เพิ่ม เพิ่มอยู่นะเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยนะครับแต่ว่า skill น้องเขาแบบมันง่อยไปหน่อยนะ สลับท่าเดียวกันนะน้องก็ถือว่าชกข้ามรุ่นได้ดีนะครับสำหรับตัวไทโยะนะครับ พอรู้สึกว่าพอเป็น9ดาว damage หนักขึ้นนะครับ damage หนักขึ้นจริงแล้วก็ในเรื่องความเปราะบางก็ การรับ damage ขีปนาวุธคือก็รับได้ประมาณผมเท่าที่เห็นก็คือเมื่อกี้ 2-3 ทีนะก็มีให้เห็นอยู่นะครับ แต่ว่ายังไงทุกคนก็ไม่ได้แบบว่าเอาตัวไทโยะแม่งไปรับ damage skill ขีปนาวุธอยู่แล้วนะ แต่ผมคิดว่าก็สุดท้ายน้องก็คงจะแพ้ ทางธาตุไฟกันไปตามระเบียบนะครับ เดี๋ยวไปชกกับคุณกิมไหมเดี๋ยวไปลองชกกับคุณกิมดีกว่านะครับท่านผู้ชมนะไป โอเคท่านผู้ชมมาคุณสกาตะกินโตกินะครับก็เกียร์มีโดนแน่นอนด้วยนะครับก็เลยอันตรายนะเด็กๆนะ แล้วอันตรายอีกแล้วนะโอ้โหผมคิดว่าทาโยน่าจะรับศึกหนักพอสมควรนะเนี่ยแต่ว่ามันก็ไม่แน่นสักเท่าไหร่หรอกนะครับ ก็คือ ยังไม่ต้านร้อยหลบร้อยนะสำหรับคุณกิมใน ID นี้นะครับแต่มันก็ไม่ทางธาตุอะเนอะ ก็เข้าใจนะ แต่ว่าแร่ 1,000 หน่วยเนี่ยก็แบบ ก็น่าจะ กันไม่ได้ เปี้ยงเปี้ยงโอเค รู้มือนะครับไม่เข้า damage แม่งไม่เข้าเลยเว้ยโอ้โห คือแพ้ทางธาตุแม่ง damage ไม่เข้าเลยครับท่านผู้ชมนะสำหรับทาโยะนะดูสกาตะกิโตกิของเราไม่ตายเลย โอ้โหแถมเป็นตัวชนด้วยนะครับ เดี๋ยวไปลองชกกับตัว ไหนดีไอ้บอสคนนอกรีดดีกว่านะครับเดี๋ยวไปลองชกกันดูนิดนึงแล้วกันนะพอไปแวะแซมบ้างนะครับไป โอเคครับมาตัวบอสคนนอกรีดนะมีโดนแน่นอนด้วยนะครับ ได้เวลามันเธออีกแล้วนะโอเค เอาล่ะตัวไทโยโก้ไม่รู้ว่าจะพอรับ damage ได้หรือเปล่านะหรือน่าจะพอจ้วงเขาได้ไหมเพราะว่าตัวบอสมันก็ยืนไกลด้วยนะครับก็ต้องเห็นใจน้องเขาด้วยนะเปี้ยงไม่ตาย โอ้โหแต่ว่าพี่บอสกูโอ้ จะซัดกันยับเลยนะ คือโอ้โหเฮ้ยแม่งเล่นไม่ได้เลยว่ะ คือดูดิ เล่นไม่ได้เลย ดูดิทุกคน คืออันนี้อุตส่าห์ผมไม่ได้มีความสามารถร่างโคลนนะสำหรับตัวบอสคนนอกรีดในไอดีหลักนะ อันนี้ยังแพ้เลยนะ ยิ่งถ้ามีโด ร่างโคลนนะ ผมคิดว่าน่าจะตายห่าแน่ๆนะครับสำหรับตัวทายกนะครับ แค่บอสไม่รอดนะ ผมบอกเลยว่าบาล็อกมึงก็ไม่เหลือนะครับไม่แปลกเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปตี PVP ทิ้งท้ายกันดีกว่านะครับสำหรับตัวทายกนะครับไป โอเคมาท่านผู้ชม นั่นมันจบๆกันไปนะครับยิ่งใกล้ปิดลีกแล้วด้วยนะโอ้โหเจอ วัยรุ่นลึกลับนะครับ กูอย่างเดียวนะไอ้พวกลึกลับทั้งหลายแหล่เนี่ยคือมีตัวบินนะครับคือผมรับมือไม่ได้ไงหนึ่งเลยไม่มีตัวกันบินเนาะอันนี้ต้องเข้าใจนะ โอเคสำหรับตัวไรอโอ้โหกูว่าแล้วเรียวนาดบินด้วยนะครับ เที่ยมันมีแค่พลีชีพนะที่ผมสามารถเล่นได้นะตอนนี้นะครับ แล้วกูสวยแล้วไง เหี้ยเอ้ยคือต้องปิดเขาให้เร็วที่สุดนะ โอเคปิดโอ้โห เหี้ยเอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วถ้าปิดไม่เร็วนะผมเรียบร้อยผมบอกเลยว่าเรียบร้อยไปเตรียมตัวตาย5นะครับ โอเคมา ผมเตรียมตัวเล่น combo เลยนะมา โอเคแล้วพอเป็น9ดาวรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะถ้าในมุมมองผมมองว่า คือมันเก่งตั้งแต่ Hyper แล้วล่ะคือ9ดาวมันมาเสริมในเรื่องแค่ต้าน5เท่านั้นเองนะคือมันทำให้ตัวเองเล่นได้ง่ายมากขึ้นมากกว่านะครับ แล้วก็ damage ด้วยนะครับ damage ที่สูงมากขึ้นนะ ถ้า เทียบว่าตัว Hyper เนี่ย ไอ Hyper กับ9ดาวค่าแฝงต่างกันขนาดนั้นไหม ผมมองว่าเชี่ยแม่งแทบจะไม่ต่างกันเลยนะผมมองว่าค่าแฝงผมคิดว่าน่าจะอยู่ในร่าง9ดาวซะส่วนมากแต่ไม่ว่ะคือมันอยู่ตั้งแต่ร่าง Hyper เลยอ่ะ ผมเลยเอ๊ะโอเคโอเคเข้าใจเลยนะ แต่ว่าอย่านะเฮ้ยแม่งมีโอกาสแพ้ตัวบินมากเลยนะเพราะว่า ทีมล่างเขาเนี่ยมันยื้อได้ดีพอสมควรเลยนะ โอเคไปไลออส buff ไปไลออส โอเคกระเด็นเรื่อยๆนะกระเด็นเรื่อยๆเพราะว่าตัวกระเด็นฝั่งเราเนี่ยมีทั้ง2ตัวนะ เป็นตัวบอสไม่ใช่บอส <laughs> เป็นตัวปราวนะครับเป็นตัวปราว ทางช้างนะครับ เอาตอนนี้ผมเป็น <laughs> ตัวชน1ตัวตัวชน2ตัวตัวชนอีก3ตัวนะครับ ตอนแรกผมว่าเอ้ยเอาคุณกิมเข้าดีไหมแต่ไปมาก็เอาแค่นี้แหละนะครับก็เล่นได้แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวซื้อขนนกเล่นต่อกันเลยดีกว่าครับเพราะมันก็จะปิดลีกแล้วนะไป ท่านผู้ชมไปกันอย่างต่อเนื่องนะโอเคทีมนี้ไป ซึ่งวันพรุ่งนี้ปิดลีกแล้วนะผู้ชมเดี๋ยวผมพยายามดันลีกให้ขึ้นเพชร3นะเพราะอย่างน้อยก็ต้องได้รับรูบี้นะ เพชร3ได้ทุกอย่างก็โอเคแล้วล่ะ เดี๋ยว วันนี้ต้องไปดันลีกให้ครบทุก ID ด้วยนะครับมา แต่พอน้องมาเล่นในทีมแบบนี้นะครับหรือว่าทีมที่เป็น ตัวต้าน5 4ตัวเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะผมก็ว่าก็เล่นได้ดีพอสมควรนะโอ้แต่ทีมนี้ทำไมโหดจังเลยนะ คือมันโคลนนิ่งพรรคพวกด้วยนะอีกหนึ่งความสามารถของเขาคือโคลนนิ่งพรรคพวกนะครับมันก็เลยทำให้การเล่นมันดู แลดูง่ายมากขึ้นแต่ทำไม ID นี้มันเคี้ยวไม่ลงวะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ AD หรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะ จังหวะบอทจังหวะบอทด้วยก็โอเคจอห์นซี่นะ โอ้ เคลียร์แน่นกูว่าแล้วเอ๊ะทำไมมันแรงผิดปกติ ความเสียหาย N% นะอัปเกรดธาตุนะครับสำหรับตัวบอสเนาะ มีบาร็อกด้วยนะครับ <laughs> โอเคเข้าใจนะไป ทีมนี้ อันนี้เป็นแสงนะโจมตีรวมของแสง โอ้โหใช้กุดกิมทั้ง2ตัวเลยนะ โอเคอันนี้มีชิองด้วยแต่ชิองมีอัปเกรดธาตุนะครับโอ้โหอยากบวกอยู่นะ ได้ไปเราบวกกันนิดนึงนะครับโอเคตัวชิองอัปเกรดธาตุด้วยนะครับมา บวกกันไปนะ ไป วิ่งมา โอเคเปิดมาสีภูโดนลุมนะเปิดมาเราโดนลุมก่อนเลยนะ โอเคไปเดี๋ยวเอาทีมนี้ปล่อยตัวให้หมดปล่อยตัวให้หมดโอเคมาซิลเราเนี่ยก็99จุดนะอย่างแล้วก็จ้วงพอได้อยู่ โอเคเขาเอามาตะมาเรา ลงน้ำแข็งแล้วก็ลูกไฟสวนไปเลยโอเคทุกอย่างน่าจะจบแล้วล่ะนะครับ ว่าตัว โอ้เชื่อเอ้ยแม่งเอเลนผมคิดว่าแม่งน่าจะนะคือน่าจะแบบว่าไปข้ามเขาได้ทันเวลานะ เพราะมันพายุมาพอดีเมื่อกี้ถ้าเอเลนไปข้ามก็จบแล้วนะคือไปข้ามอยู่กลุ่มหน้าเนี่ยเราก็น่าจะทะลวงไปได้ง่าย ไปเอาล่ะทีมสุดท้ายนะครับทีมสุดท้ายนะ ผมคิดว่าผมน่าจะถอดตัวไรออสออกนะผมคิดว่าใช้3ตัวมันก็พอดีอยู่แล้วนะไม่ ได้มากได้มายหรือไม่ได้เยอะหรือไม่ได้น้อยจนเกินไปนะครับในทีมนี้แค่คุณกิมนะไป แต่ว่ามี <laughs> ซารี่ดาวิชีนะไอ้เหี้ยแม่งน่ารังเกียจชิบหายเลยนะ ไป โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้อยู่ดีบอทไม่ปล่อยให้เราเลยนะบอทไป อัพแร่นะอันนี้ก็ยังเป็นจุดบอดอยู่นะสำหรับ บอทนะซึ่งบอทแต่ละตาเนี่ย บอทจะแบบว่าปล่อยตัวก็ปล่อยตัวนะหรือบอทจะแบบว่าอัพแร่ก็อัพแร่นะ ก็เอ๊ะแต่ว่าก็แปลกๆเหมือนกันนะ เอาล่ะก็ถือว่าปิดกันไปนะสำหรับ ID นี้นะครับก็ถือว่าโยกย้ายมารีวิวใน ID นี้เลยแล้วกันนะสำหรับตัวไทโยนะครับ เพราะว่าด้วยความพร้อมด้วยแหละผมมองว่าความพร้อมใน ID นี้หรือว่าตัว combo ซะส่วนมากนะโอ้โหอยู่ ID นี้ซะส่วนมากเลยนะ ก็มารีวิว ID นี้น่าจะครบเครื่องมากกว่านะครับในสำหรับไรออสนะครับในร่าง9ดาวเนาะผมคิดว่า ก็ ถ้าเริ่มใน collabo นี้นะผมมองว่าทั้งตัวชิองหรือว่าตัวไรออสมาเอามาปั้นเป็นตัวแรกในการเล่นก็ได้นะแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องคุณก็ต้องหาตัวชนอยู่ดีนะก็อย่าลืมนะครับปั้นตัวแรกแต่ว่าต้องมีตัวชนเป็นสักเวล110ก็พอเล่นได้แล้วนะครับ นะครับ ในสำหรับตัวไรออสในรอบนี้9ดาวผมมองว่าก็เก่งพอสมควรแล้วนะผมคิดว่ามีโอกาสนะมีโอกาสมากที่ตัวตำนานนะครับที่จะเอาตัวไรออสขึ้นมาเล่นนะครับ แต่ตัวชิองเนี่ยผมคิดว่าอาจจะ 100% นะอาจจะนะผมย้ำว่าแค่อาจจะ 100% ที่ตำนานนะครับลงทีมแบบ 100% นะเพราะว่ามันเป็นตัวต้าน5ด้วยนะครับ ถ้าเทียบกับตัวมาซิลด้วยนะเพราะว่าถ้าที่เห็นนะตอนนั้นนะตัวมาซิลเนี่ยก็เกลื่อนบนตำนานพอสมควรนะทั้งแม้น้องจะข้ามเดือนมาแล้วแต่ตัวมาซิลก็โอ้โห เห็นกันพึบเลยนะ ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับตัวทายโยนะครับก็ แค่เราดูนะแต่ว่าสำหรับลีกล่างๆอย่างเราแล้วผมมองว่าโอ้โหครบเครื่องนะ damage มี reset นะครับมี reset มีเพิ่มระยะการยืนมีต้าน5นะครับมีร่างโคลน ก็บางคนก็มันก็เคาน์เตอร์ได้ทั้งเพิ่มได้1,000หน่วยแล้วก็หยุด5ด้วยนะ ผมก็ว่ามันก็ได้แหละนะครับก็ขึ้นอยู่กับมุมมองนะผมว่ามันก็ ถ้ามันโดนเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยเข้าไปก็ยังโดนอยู่ดีนะครับ หมายถึงตัวเขานะไม่ใช่แบบว่าตัวเพื่อนๆนะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมคิดว่าก็มารีวิวตัวไทโยะกับประมาณเท่านี้กันนะเดี๋ยว ผมจะไปรีวิวตัวละครอย่างชิอง9ดาวใน ID ท่านายนะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายครับผม